ใหม่ เอาใหม่ อยากชิบหายเลย เอา โอ้ย <laughs> อ อี อา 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 เฮ้ย อ อี อา มี อี อา โอ้ย เห็น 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 เอาตามร้องไห้เลย โอ้โห ตกใจ โอ้ น่ารัก ตัวอะไรวะเนี่ย โอ้โห เมียอาบน้ำอ่ะ ดิ้นใช่ โอ้ อี อา โอ้ อี อา อ๋อ ตกใจหมด โอ้ อี อา อะไรไปแล้ว โอ้ อี อา โอ้ อี อา ชอบอะไรกัน เยอะๆ เยอะๆ เยอะ จบทะเล โอ้ โอ้ อี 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 อา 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 นี่ กดแบนเหรอ โอ้ Oh my god เออ ได้แล้ว มา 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 คิดถึงเธอแกเลยเตโย ไอ้ก็กูดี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  มุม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  หอม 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 ฮัลโหล เอ้ย บูบูดี้ เอ้ย กูเนี่ย เออ No, no.